สิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะมาถึง คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้ไหมว่า วันนี้คือวันแรกของชีวิตที่เหลือของคุณ วันที่ดีที่สุดของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลัง หรือเป็นวันที่ผ่านมาแล้ว แต่มันอยู่ข้างหน้าคุณต่างหาก หากเมื่อวานของคุณดูเหมือนจะดีกว่าวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับมันอีกต่อไป จงมองไปข้างหน้า ทุกเช้าพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งใหม่เสมอ ทุกเช้าคุณสามารถเพ่งมองไปที่พระเยซูได้ และทุกเช้าพระคุณของพระองค์ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วสำหรับคุณ วันนี้อย่างน้อยสิ่งที่แน่นอนที่สุดตราบที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกอยู่ แม้ว่าบางวันคุณอาจจะมองไม่เห็น เพราะมีเมฆมากก็ตาม จงรู้ไว้ว่าพระเจ้าได้ทรงเตรียมสิ่งดีๆไว้สำหรับคุณแล้ว นี่ไม่ใช่แค่วันแรกของปีเท่านั้น แต่ยังเป็นวันแรกของชีวิตที่เหลือของคุณด้วย สิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะมาถึง นี่ไม่ใช่คำปลอบโยน แต่เป็นความจริงที่คุณสามารถหวังใจได้ พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เยเรมีย์บทที่ 19 ข้อ 11 คุณคือการอัศจรรย์